สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับทุกท่านเลยคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางหุ้นไทยเย็นนะครับพี่ๆอย่างที่ผมบอกเนาะในงวดที่แล้ววันศุกร์นะครับผมลงในงวดแรกเนาะนะครับถ้าเกิดแนวทางเข้านะครับผมก็จะมาลงให้พี่ๆได้รับชมในวันจันทร์นะครับก็วันศุกร์นะครับพี่ๆ แนวทางก็ถือว่ามาตรงๆเน้นๆนะครับดีไม่บนล่างด้วยเนาะแต่ถ้าเกิดใครวิ่งใครรูดนะครับเนาะใครรูดเนี่ย แตกบนล่างเลยแล้ว3ตัวก็เกือบแตกนะครับพี่ดู ก็คือเว้นแค่ตัวเดียว ก็ผมให้84 84 86 87ออก185นะครับ น่าเสียดายนะครับพี่ๆเนาะ เป็น187ก็ไม่ได้นะครับถ้าเป็น187นี่ได้เฮเต็มๆนะครับแต่ว่าของเราเข้ามาตัวเจาะนะครับพี่80 80ตรงๆนะครับผลที่ออกเนาะ185กับ80เนาะใครวิ่งลูกที่8เนี่ย เด้งบนเด้งล่างเลยนะครับ ก็มีโชคกันไปนะครับส่วนแนวทางนะครับในวันที่27นะครับผม ก็ก่อนไปรับชมนะครับน้องแอดขอฝากคำเตือนนะครับพี่น้องทุกท่านเลยนะครับแนวทางตัวเลขนะครับ ผล ผมทำจาก นะครับผลแนวทางนะครับก็คือเป็นสูตรคำนวณนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆชื่นชอบตัวเลขค่อยตามนะครับผมเนาะหรือใครยังไม่แน่ใจนะครับก็เอาแนวทางไปเปรียบเทียบกับอาจารย์แอดท่านอื่นได้นะครับ ก็แนวทางหุ้นไทยเย็นนะครับ ผลที่ออกก็คือ 4 โมง 40 นะครับนะถ้าจำไม่ผิด 4 โมง 40 นะครับผม วันนี้ผมได้นะครับพี่ๆ ผมได้วิ่ง4นะครับได้วิ่ง4สายรูดนะครับผมให้ไปที่เลข7นะครับ ประกบคู่นะครับ41 43 47 49 71 73 76แล้วก็79นะครับ ส่วนตัวเน้นตัวเจาะนะครับพี่ๆ ตัวเน้นตัวเจาะของเรานะครับ71 47นะครับผม49 73นะครับอันนี้คือตัวเจาะนะครับ ส่วนแนวทาง3ตัวนะครับ747นะครับผม 471 นะครับก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆสำหรับแนวทางหุ้นไทยเย็นนะครับผมเนาะก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับเนาะกับอาทิตย์แรกนะครับก็เป็นวันจันทร์นะครับ ก็ก่อนออกไปนะครับพี่ๆขอกำลังแรงใจเนาะถ้าเกิดใครมีเวลานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็น กำลังใจให้แอดด้วยนะครับใครกดไลค์กดแชร์ขอให้ดวงเฮงดวงปังทุกท่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกคนครับผมกราบสวัสดีครับ